สวัสดียามเช้านะครับบรรยากาศของ สนาม สมโภชเชียงใหม่ 700 ปีนะครับ ตอนนี้กำลังที่จะ เปลี่ยน หญ้าทั้งหมดออกจากสนามนะครับตอนนี้รื้อหญ้า เดิมออกไปแล้วนะครับแล้วก็ กำลังที่จะ เปลี่ยนดินนะครับใหม่ ลงไปประมาณ15 เซนนะครับ แล้วก็จะ ถมดินใหม่ลงไปนะครับพร้อมปรับระดับนะฮะทำระบบระบายน้ำใหม่แล้วก็ จะ มี หญ้า ต้นใหม่ รับประกันได้ว่าภาพแบบนี้ไม่เห็นกันบ่อยๆนะครับ เพราะว่า ครั้งนี้เป็นการ เปลี่ยนสนาม หญ้านะครับทั้งสนามครั้งแรกนะครับหลังจากปี 2538 ที่เรามีมหกรรมกีฬาซีเกม ภูมิภาคครั้งแรกในภูมิภาคอาเซียนกันเลยนะครับ เดี๋ยวจะมี หญ้า ต้นใหม่ เกิดขึ้นที่นี่ครับ สนามสมโภชเชียงใหม่ 700 ปีครับ